สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับมาม่าบลูอีกแล้วนะคะในช่อง Hallo Thai Deutsch วันนี้เป็นวันที่ 4 พฤศจิกาพุทธศักราช 2563 ค่ะ วันนี้มาม่าบลูจะมาพูดกับท่านผู้ชมเกี่ยวกับอาจารย์แบท VDO สคูล ก่อนอื่นมาม่าบลูจะถามว่าท่านมีโน้ตบุ๊กที่นอนอยู่ที่บ้านเอาไว้เล่นเกมเอาไว้เปิด YouTube ช่องอื่นๆดู หรือมีคอมพิวเตอร์เอาไว้เล่นเกมไว้เปิดดูธรรมดานะคะที่ไม่ได้สร้างรายได้ ให้เราขึ้นมา เรามาเปลี่ยนโน้ตบุ๊กและคอมพิวเตอร์ที่อยู่ที่บ้านเราให้เป็นเงินดีไหมคะ บางท่านอาจจะได้ทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ขายตรงมากมายนะคะหรือบางท่าน อาจจะต้องการดูแลลูกค้าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เรามาเรียนรู้ที่จะทำคลิปวิดีโอต่างๆลงใน YouTube ลงในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่จะได้โปรโมตตัวท่านเองให้โลกให้สังคมออนไลน์ได้รู้จักตัวตนของท่านและเป็นการสร้างรายได้ สร้างฐานลูกค้าและการกระจายสินค้าและเป็นการโปรโมทให้ทุกคนในโลกนี้รู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น กันค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงอาจารย์แบท VDO สคูลนะคะไม่ว่าท่านที่กำลังดูมาม่าบลูนี้อยู่มุมไหนของโลกอยู่ทวีปไหนของโลกอยู่ประเทศไหนของโลกนะคะเวลาจะต่างกันยังไงก็ตาม ท่านสามารถลงเรียนการตัดต่อวิดีโอนะคะเพื่อที่จะสร้างตัวตนของท่านบนโลกออนไลน์นี้ได้โดยการเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตเรียนผ่านออนไลน์ได้ทุกที่ของมุมโลกค่ะ อาจารย์แบท VDO สคูลนะคะ เป็นอาจารย์ที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 30 ปีค่ะ ยาวนานกว่า 30 ปีนะคะ และอาจารย์แบทนี้เดินทางมาแล้วรอบโลก ไปเกือบทุกประเทศนะคะเดินทางมาแล้วทุกทวีปของโลกนะคะแต่ยังไม่ได้ไปครบทุกประเทศนะคะแต่หมายความว่าอาจารย์แบท VDO สคูลเดินทางมาแล้วทุกทวีป ในโลกเหล่านี้นะคะอาจารย์มีประสบการณ์มากมายนะคะ ในตรงนี้ และที่สำคัญอาจารย์แบท VDO สคูลท่านมี positive thinking ก็คือมีความคิดบวกและสามารถเป็นแรงผลักดันให้ท่านผู้ชมที่เรียนกับอาจารย์แบท VDO สคูลสามารถทำวิดีโอที่มีคุณภาพขึ้นมาได้สามารถสร้างตัวตนของท่านผู้ชม ใน YouTube ใน อินเทอร์เน็ตต่างๆให้คนได้รู้จักท่านได้นะคะ คราวนี้ถามว่าทำไมมาม่าบลูถึงแนะนำอาจารย์แบท VDO สคูลอาจารย์แบท VDO School ไม่ได้จ่ายเงินอะไรให้มาม่าบลูและมาม่าบลูไม่ได้จ่ายเงินอะไรให้กับอาจารย์นะคะในการที่ออกมาพูดในตรงนี้แต่สิ่งที่มาม่าบลูชอบคือตรงนี้ก็คือเรียนผ่านออนไลน์นะคะท่านอยู่ที่บ้านท่านอยู่ที่ไหนก็ตามท่านสามารถเรียนได้นะคะไม่จำเป็นต้องเดินทางไป หนึ่งเลยอาจารย์มีประสบการณ์ยาวนานกว่า30ปี2อาจารย์เดินทางมาแล้วทุกทวีปของโลกนะคะไปมาแล้วรอบโลกแต่ถ้าถามว่า ไปทุกประเทศหรือยังในโลกนี้ยังค่ะแต่ว่าเกือบแล้วนะคะก็คือไปมาก มากโอ้ ไปเหยียบมาแล้วทุกทวีปเอาพูดง่ายๆเลยนะคะ คราวนี้อาจารย์มีประสบการณ์มาก และสิ่งสำคัญที่มาม่าบลูชอบคืออาจารย์เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและคิดบวกนะคะการคิดบวกนี้เป็นสิ่งสำคัญและหลังจากที่เราเรียนจบแล้วยังสามารถติดต่ออาจารย์ได้ เป็นเหมือนคนในครอบครัวนี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญ เราสามารถติดต่ออาจารย์ได้ปรึกษาอาจารย์ได้แม้แต่เราจะเรียนจบไปแล้วนี่เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเราเรียนจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะและเรายังติดขัดอะไรเราก็สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้หรือเรามีสินค้าอะไรเราสามารถปรึกษาอาจารย์ได้หรือว่าการที่เราอยากจะเพิ่มยอดขายเราอยากจะให้คนได้รู้จักเรามากขึ้นเราอยากจะเรียกเราอยากจะเพิ่มยอด เราอยากจะเพิ่มยอดขายเราอยากจะเพิ่มให้มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นเราอยากต้องการมีรายได้เพิ่มกลับมาหาเรา ท่านจะไม่ผิดหวังค่ะเมื่อลงเรียนการตัดต่อวิดีโอกับอาจารย์แบท VDO สคูลค่ะ เอาละค่ะวันนี้มาม่าบลูขอลาไปก่อนนะคะพบกันต่อในคลิปหน้านะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะอาจารย์แบท VDO สคูลค่ะ